เนื้อและผัดเผ็ด
นี่ผัดเผ็ดจ้า ผัดรวมมิตร มีกุ้ง มีปลา มีปลาหมึก ผัดเผ็ด แล้วก็มีอันนี้ด้วย หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็เห็ด แล้วก็มีหมูด้วย เนี่ย อันนี้ อาหารเย็น นี่จ้า นี่จ้า ถ้ามีคนชอบก็สั่งได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้เบอร์โทร ในคลิปนี้ครับผม โอเค
เรื่องมันเผ็ดนะ